สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับผม วันนี้มาฮานก วันนี้ก็พามาน้องถุงทองของเรานะครับ มา เดินทานหญ้ามาเที่ยวเล่นอยู่ที่สนามฟุตบอล มาปล่อยทานหญ้านะครับผม มาปล่อยทานหญ้าครับ แม่มะนาวอยู่ฝั่งนู้นไกลๆเนาะ มาแล้วจ้าอิ่มไหม จ้าสวยมากเลย หญ้าโดยธรรมชาติที่สวยๆมากเลยนะครับผม
สาม สี่สาม สามสี่ ตัวไง
อยู่ไกลแม่เลยนู่นแม่มะนาวอยู่นู่นตัวเองอยู่นี่ เจ้าถุงทอง หญ้าสวย มีเพื่อนนะครับมีแม่มะนาวกินเป็นเพื่อนนี้ กินหญ้าดีมากเลยนะครับผมกินหญ้าดีมากเลย เจ้าชาย กินหญ้าไปอ้วนแบบอิ่มแบบตุ้ยนุ้ยเลย โอ้คุณแม่มะนาวโอ้โหคุณแม่มะนาว ทานอยู่สนามฟุตบอล ดูจะอ้วน อ้วนแล้วนะครับแม่แม่ดูนะครับผมโอ้ อ้วนขึ้นแล้วตุ้ยนุ้ยน่ารักนะครับผมอ้วนแล้วตุ้ยนุ้ยน่ารักครับ ดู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  เจ้าชาย ชายก็เดินไปเดินมา ตาก็มาปล่อยเลี้ยงเด้อ
แต่มันเป็นคนอ้วนนี่ตัวมันบ่ล่ะ มันบ่มี
ชายอิ่มยังคุณชาย คุณชายครับอิ่มไหม โอ้ผมเริ่มเยอะเลย ผมเริ่มเยอะนะครับผมเริ่มยาวแล้วนี่ ผมหัวก็เริ่มยาวแล้ว หัวอ้วน จะเป็นเด็กอ้วนแล้วนี่ เป็นเด็กอ้วนแล้วนี่ อืม แม่มะนาวเข้ามาใกล้ๆกันขยับเข้ามาใกล้ๆกันหน่อย เอาบรรยากาศดูช้างน้อย เล่นยานะครับกับคุณแม่มะนาว ปล่อยเลี้ยงอยู่ที่สนามฟุตบอลนะครับวันนี้มากินหญ้า อ่าอิ่มเลยคุณแม่มะนาวนะครับผมอิ่มมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเข้ามา ไปหาอ้อนแม่มะนาวนะครับผมไปอ้อนแม่มะนาว แม่มะนาวอิ่มยังครับแม่มะนาวอิ่มยังครับผม แม่มะนาวบอกว่าอิ่มแล้ว ดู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 ก็ตบมือนี่ก็ตบมือเรียกลูกสาวลูกชายก็นะ อ่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืม คุณลูกก็มาคุณแม่ก็อยู่ก็โน่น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  เรียกคุณแม่อ้อนมากเลยอ้อนแม่มะนาวมากเลย เด็กขี้อ้อน เด็กขี้อ้อนนะครับผมเด็กขี้อ้อน กินหญ้าก็ต้องมาทานหญ้าอยู่ใกล้ๆแม่แม่มะนาว อยู่ไกลๆก็ไม่อยากจะกินเนาะ ก็เดินทานหญ้า ตอนนี้เดี๋ยวนี้ทานหญ้าได้เยอะแล้วนะครับผม อ๋อเริ่มอ้วนมาแล้ว
เออให้มันกินมาเอา ไปแม่มัน ยุบไป ยุบไงแม่ กินแม่มึงมึงใหญ่ ไอ้เปื้อโอ้มันกินบ่มันกินไม่ทานแล้วเอามา
เอา มา
ไป แต่ว่าตัวว่าเอาเด้กินแม่ กิน นั่นเลี้ยด้วยมันกินแล้ว
ถอย
อุ้ยกินแล้วสัวอุ้ยตายแล้วกินแล้ว อุ้ยตายแล้วบอกโง่เมื่อกี้ไอ้สัวมุกมุก
โอ้กินยาเป็นตาอร่อยแท้
ตก ไปหอดเฮียนน่ะ
โอ้กินยาเต็มมือเลย ถอย
มันหนังหลัก
กินยาเต็มมือเลยเอานิ่ง เออยาสวยๆจะเดินหนีไปไหนเนี่ย
เอามา
มา
เอา เพื่อนเอาอันฝนฝนใส่รถคันไหน นั่น ง่ายๆน่ะ เอากันมึงเสียรถหยังคนมา รถเสีย เอารถมาทำไทย มึงเสียวมันนั่งซ้อนไทยไหม เออยังแบนแล้ว มึงลองไปยกมันเบิ่ง
เออ
อุ้ยมันมีสอยอันนั้นอยู่ขาพอ ซอยยัง
ถอย
โซ่เขาล่ะ มันมันสิมาหาเฮา
ไป มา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 
เอ
มาลงมา
อ กลัว ทางมันคือยาวแต่
อ่า ยาลิมยา
อย่างนี้ครั้ง
เอาลงห้อง
อย่างปากมันออกมา ปากมันยังพอเพียง
กินยาอร่อยแท้เด็กชายพล
ตอนนั้นเขาเห็น
เด็กชายพลมานี่มามา เด็กชายพล
เราจะกลับตัวมันเนี่ย
มา สวัสดีครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม ช่องพลายถุงทองด้วยนะครับ มาเป็นกำลังใจให้น้องถุงทองมาลูกมา เป็นกำลังใจให้น้องถุงทองด้วยนะครับแม่แม่ครับ